สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่องเกษตรพอกินอินทรีย์นะครับ วันนี้ ผมจะพาท่านมา ดูวิธีการปราบเพลี้ยกัน เพลี้ยอ่อนที่ติดอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะขนาด กิ่งของไผ่บงหวานมันยังดูดกินได้ และตรงนี้ครับยอดของถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนี่ถ้าไม่มาดูสองสามวันก็จะเห็นเพลี้ยแบบนี้นะครับ และก็มีที่ต้นมะเขือที่ปลูกไว้ในกระถาง ก็มาเตรียมอุปกรณ์ที่จะไปปราบเพลี้ยกันครับ อย่างที่เห็นอยู่ น้ำยาล้างจาน แล้วก็ฟอกกี้สองอย่างแค่นั้นเองนะครับ ฟอกกี้ขนาดสองลิตร เติมน้ำลงไปเลย เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นก็ ใช้ช้อนชา ผมใช้สองช้อนชานี่นะครับ หนึ่งลิตร ต่อหนึ่งช้อนชา สูตรนี้ผมใช้มาประมาณหกปีแล้วนะครับ ง่ายๆแต่ได้ผลจริง เพิ่งมีโอกาสที่จะทำคลิปให้ได้ดูกันนะครับ เมื่อก่อนก็ใช้สารพัดสูตร ดูตามคลิป ใน YouTube แต่ทุกสูตรต้องใส่น้ำยาล้างจานนะครับ แต่มีครั้งหนึ่งน้ำยาล้างจานหมด พอไปฉีดไม่ตายครับ จากนั้นก็เลยลองใช้น้ำยาล้างจานเพียวๆดูฉีด ปรากฏว่า ตายครับ หมด เพลี้ยหนอน ตายเรียบเลยใช้ตลอดมาไม่เคยใช้สูตรอื่นเลยครับ วิธีง่ายๆแต่ใช้ได้ผลจริง ไปเราไปปราบเพลี้ยกันเลยครับ เริ่มจากตรงนี้เลยครับ มะเขือที่ปลูกไว้ในกระถาง มะเขือชุดนี้ผมทำคลิปอยู่ เป็นคลิปปลูกมะเขือยาวในกระถางโดยใช้ปุ๋ยหมักพืชสดสูตรไนโตรเจนสูง ไปดูคลิปได้นะครับ มะเขือต้นนี้เนี่ยมีแต่มาดูเนี่ย มีไข่อะไรด้วยเนี่ย ไข่ ผีเสื้อหรือหนอนอะไรสักอย่างนี่แหละเอาออกเลยครับ วี่เลย มีแข็งๆด้วยอุ้ย หลุดไปละ เนี่ยมีเพลี้ยอยู่ข้างใต้นะครับ มะเขือต้นนี้ การโดนเพลี้ยกินเนี่ยจะทำให้ยอดหงิกงอแบบนี้เลยจากสวยๆมันจะนำไวรัสมาด้วยครับ เห็นไหมใบงอหมดเลย เริ่มแล้วครับ น้ำยาที่เราเตรียมไว้ พ่นแบบจัดหนักให้มันไปเลย ฉีดแบบนี้นะครับหงายตามใต้ใบเพราะมันอยู่เพลี้ยอยู่ใต้ใบ ฉีดให้ทั่วเลย น้ำยาล้างจานคุณสมบัติของน้ำยาล้างจานเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เพลี้ยตายโดยตรงนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปถูกตัวแล้วก็ตายนะครับ คุณสมบัติของมันก็คือมันจะไปช่วย อุดตัน รูหายใจของ มดเพลี้ยหนอน เนี่ยดูดูดูจากตรงนี้ครับ เราพ่นไปแป๊บเดียวเนี่ยมด เห็นไหมมดตรงนี้ตายไปแล้ว เดี๋ยวซูมให้ดู เห็นชัดไหมเอ่ย ตรงนี้ฮะตรงนี้ เรียบร้อยไปแล้วมดฉีดแป๊บเดียว ตรงนี้อีกตัวนะครับมด ตายไปแล้ว อย่างนี้เพลี้ยก็ ไม่เหลือแล้ว ตายไปหมดแน่นอน เพลี้ยจะอยู่แถวๆใต้ใบพวกนี้ เดี๋ยวให้ดูที่เป็นอยู่รวมกันเป็นกระจุกอยู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ครับ ตรงนี้เยอะรวมกันอยู่ตรงนี้ จะเห็น ตัวเขียวอ่อนๆอยู่กันเป็นกลุ่ม แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามดูกัน ฉีดให้ทั่วก่อนแล้วก็ ไว้สักพักเดี๋ยวค่อยมาตามดูกันดูผลว่าจะเป็นยังไง จากนั้นก็มาที่นี่ ยอดถั่วฝักยาว เห็นไหมครับเยอะ เดินเยอะแยะทั้งเพลี้ยทั้งมด มดมากินน้ำหวานจากเพลี้ยครับ ฉีดไปเลย ฉีดให้ทั่วเลยครับ จะเดินเข้ามาที่แปลงถั่วฝักยาวเนี่ย จะให้ดีต้องถือเนี่ยอุปกรณ์นี้มาด้วย ผสมน้ำยาเรียบร้อยนะ จะมีอยู่ตลอดครับ การทำเกษตรอินทรีย์ ต้องเข้าใจแล้วก็ต้องทำใจด้วยนะครับ อยู่กับมันให้ได้ ถ้าเจอก็ทำลายมัน นี่เห็นไหมครับ หยุดนิ่งละมด เพลี้ยก็ไม่น่าเหลือละ แป๊บเดียวเนี่ยนะครับ ตรงนี้อีกเนี่ยมดแดงมดคันไฟ เห็นเดินไหม เมื่อกี้เป็นมดดำตรงนี้เป็นมดคันไฟ ฉีดครับ พวกมดพวกเพลี้ยอะไรพวกนี้ผมไม่กลัวนะครับ ที่กลัวก็คือกลัวพวก หนอนที่มันเจาะตามลำต้น หนอนชอนใบอะไรพวกนี้มากกว่า หนอนชอนใบนี่ผมกำลังศึกษาดูนะครับกำลังหาวิธี ที่จะกำจัดมันอยู่ ไว้ติดตามชมดูนะครับ ตัวงอละ เห็นไหมแป๊บเดียว หยุดนิ่งครับ ตัวงอหมดละตายไปหมดแล้ว มดคันไฟขนาดมดคันไฟนะครับเนี่ย นู่นๆอยู่ตรงปลายนู้นอีกตัวสังเกตดูนะครับ เอาฉีด เห็นไหมครับโดนไปแป๊บเดียว มีอาการละ ดิ้นดิ้นดิ้น งอ หยุดเลยครับ ได้ผลทันใจจริงๆ อย่างที่บอกนะครับมันจะไปช่วยอุด รูหายใจของมด ของเพลี้ยอะไรพวกนี้ มันได้ไม่ไม่ได้มีฤทธิ์ฆ่าโดยตรงนะครับ ไม่ได้โดนตัวแล้วตายเหมือน ยา พิษยาเคมีทั่วไปนะครับ ถ้าเราฉีดป่วยๆแค่ถูกตัวเนี่ยรับรองไม่ตาย ต้องจัดหนักให้มันนิดนึง นี่ครับตายไปหมดแล้ว จากนั้นมานี่เลย กิ่งของไผ่บงหวาน เป็นเพลี้ยคล้ายๆเพลี้ยแป้งนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย ขนาดเปลือกหน่อแข็งๆเนี่ยมันยังดูดกินได้เลย ดูดน้ำเลี้ยง จากหน่อไผ่ ฉีดเข้าไปเลย เห็นไหมฉีด แค่ฉีดก็ไอ้แป้งที่เคลือบตัวมันอยู่เนี่ย ก็ละลายไปหมดแล้ว อย่างเงี้ยไม่เหลือครับ ตามกิ่งตามหน่อนะฮะเยอะมาก ฉีดให้ทั่วๆเลย เพิ่งเคยเห็นนะครับ เพลี้ยที่มากินหน่อไผ่เนี่ย ไม่คิดมาก่อนมันจะมีเพลี้ยมากินได้ เปลือกแข็งๆ รุ่นหน่อที่ออกใหม่นะครับ เห็นว่าขาวโพลนไปหมดเลย ฉีดเข้าไปครับ ไผ่ชุดนี้ผมมีคลิปการขยายพันธุ์ด้วยนะครับ กดไปติดตามดูได้ ชื่อคลิปแหวกทฤษฎีการขยายพันธุ์ไผ่วงหวาน ด้วยการตอนต้นอ่อนนะครับ ฉีดไปฉีดให้ทั่วๆครับไม่มีเหลือ ฉีดไปฉีดมามาเจอตัวนี้เลย แมงเต่าแดงที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ตัวใหญ่มากตัวเท่าเล็บผมเลยเนี่ยสังเกตนิ้วผมเล็บผม มันคงจะมากินเพลี้ยตรงที่มันอยู่ไม่มีเพลี้ยเลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีตัวเพลี้ยเลย ก็ให้มันอยู่ตรงนี้มันกินเพลี้ย พ่นน้ำยาฆ่าเพลี้ยไปตอนเช้านะครับ ตอนนี้เย็นๆก็ มาติดตามดู นี่อะไรที่เป็นกระจุกอยู่เนี่ย เห็นไหมครับ ตอนแรกตัวสีเขียวๆเหลืองๆอ่อนๆ ตอนนี้กลายเป็นสีน้ำตาลไปหมดละ แปลว่าตายไปหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือละไม่ดิ้นละ จากนั้นก็ไปดู ที่ยอด ถั่วฝักยาวกันนะครับ เนี่ยที่เราฉีดพ่นไว้ พอดีมีฝนตกมานะครับ ก็หลุดหลุดออกไปบ้าง แต่ที่ติดติดอยู่ตรงนี้ก็ตายไปหมดแล้วนะ ไม่เหลือสักตัวแล้ว เนี่ยเคลียร์ดู ตายไปหมดแล้วครับ แต่ตรงนี้ยังติดอยู่เยอะอยู่เนี่ย แต่ก็ตายไปทุกตัวแล้วไม่เหลือ เห็นไหมครับ ไม่เหลือสักตัว จากนั้นก็มาดูตรงนี้ที่ ยอดของหน่อไผ่กิ่งไผ่ที่เป็น ที่มีเพลี้ยติดอยู่เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ก็ไม่เหลือสักตัวเหมือนกัน ได้ผลดีมากนะครับน้ำยาล้างจาน พออย่างนี้ผมถึงได้ใช้สูตรนี้ตลอดมา เป็นระยะเวลาประมาณหกปีไปแล้ว เพราะเหล้าขาวยาเส้นยาสูบอะไรพวกนั้นนะครับ ผมว่ามัน สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุเหล้าขาวก็ขวดเท่าไหร่ละ ขวดละเป็นร้อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างอื่นอีกยาเส้นอีก ก็ใช้แล้วผมผมลองไปใช้ไปแล้วนะผมถึงว่า ไม่ได้ใส่น้ำยาล้างจานเนี่ยไปฉีดดู ไม่เชื่อลองลองดูนะลองทำดูนะครับ ไม่ได้ใส่ยาน้ำยาล้างจานเนี่ยไปฉีดดู ไม่ตายนะครับ และที่ว่าฉีดกันแมลงมากินใบผักของเรา ผมฉีดแล้วตอนหัวค่ำนะแล้วก็ติดตามดูตอนกลางคืนเนี่ย ก็ยังเห็นมากินเหมือนเดิมนะครับ ฉีดเยอะก็ไม่ได้ทำให้ใบผักของเรา เหลืองอีกต่างหาก การทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับที่การดูแลมากกว่าครับ ต้องหมั่นดูแล ต้องดูทุกวันประมาณนั้นนะครับ อย่างผมเนี่ยสองสามวันไม่มาดูเนี่ยเจอเลยแบบนี้ เพลี้ยเต็มแบบนี้แหละครับ ถ้าเราหมั่นมาดูแลเนี่ย เจอตอนแรกๆแหละเราเรากำจัดมันก่อนเนี่ย มันก็จะไม่สร้างความเสียหายให้เรามากนะครับ ก็ขอฝากท่านที่เข้ามารับชมนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่ผมมีคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยก็จะนำเสนอให้ท่านได้รับชมเป็นคนแรกนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วย ขอบคุณครับผม